สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Empress The Sun The Temperance 1 ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit Five of Pentacles นะครับ Five of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman 3 ดาบ 4 ไม้ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่อัศวินถือไม้ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูนะครับคือดวงของชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็น 3 กับลัคนาเรียกว่าได้ตำแหน่งที่เป็นอุดมเกณฑ์และตำแหน่งมหาจักรแถมเป็นตำแหน่งประทุมเกณฑ์ด้วยได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีตุลเลยนะครับก็ถือว่ามีพลังงานในเรื่องของสิ่งดีๆมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีในเรื่องของการได้รับการนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่นะครับดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ตรงนี้ค่อนข้างดีก็จริงใช่ไหมครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยก็จะโคจรขึ้นไปอยู่ในภพเรือนพันธุก็จะดีขึ้นไปอีกเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะดีน้อยลงหน่อยนิดนึงแต่ก็ยังมีคู่มิตรเสน่หาคอยสนับสนุนได้เพราะดาวศุกร์จะโคจรขึ้นไปในภพเรือนที่4ของลัคนาได้ตำแหน่งพันธุได้ตำแหน่งที่มีความมั่นคงกับในเรื่องของ สิ่งดีๆแล้วใช่ไหมครับยังมีดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วยังเล็งไปที่ดาวอังคารด้วยนะครับเป็นดาวคู่มิตรกันอย่างที่บอกไปเป็นคู่มิตรเสน่หาจึงได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวดังนั้นทีนี้เรามาดูไพ่กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากไพ่4ไม้นะครับแล้วก็อิทธิพลนะครับใต้สำรับเป็นไพ่อัศวินถือไม้นั่นเอง ช่วงนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้างดูมีพลังงานของการ เติบโตพัฒนาของการก้าวกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับและมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการมีการงานที่เกิดความมั่นคงมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีได้รับการอุปถัมภ์อุ้มชูกับตัวคุณเองค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปว่าดาวศุกร์นั้นเป็นตำแหน่งที่3ของลัคนาได้ประทุมเกณฑ์เป็นเกณฑ์เนื้อหอมได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากคนอื่นดีขึ้นนะครับมีไพ่ The Empress เกิดขึ้น Empress หมายถึงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นที่ดีโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับเพศชายก็ได้แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเพศหญิงที่ให้การสนับสนุนกับตัวคุณพูดง่ายๆคืออาจจะมีเป็นนารีอุปถัมภ์ได้นะครับเป็นได้ทั้งชายหญิงและเพศทางเลือกที่จะได้รับการสนับสนุนจากเพศหญิงคนนี้นะครับและอาจจะดูเหมือนกับเป็นคนที่ดูมีอำนาจมีวาสนามีบารมีอาจจะเป็นเจ้านายของเราเป็นมารดาของเราคือคุณแม่ของเราก็ได้นะครับหรือเป็น ใครที่เป็นผู้ชายก็จะได้สามีไม่ได้ภรรยาใครที่เป็นสามีก็จะได้ภรรยาที่ดีพูดง่ายคือนารีอุปถัมภ์นั่นเองที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้นะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็จะได้เป็นเจ้านายเป็นแม่อะไรแบบนี้นะครับประมาณนั้นที่จะคอยอุ้มชูให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและมีพลังงานของการก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับการงานค่อนข้างดูมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งมีในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีมีความโดดเด่นนะครับกับในเรื่องของการงานที่ได้รับการส่งเสริมการสนับสนุนค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเพื่อคุณเองจะได้รับการยอมรับแล้วยังได้รับการสนับสนุนดีมันเลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะดูเหมือนเป็นเสือติดปีกเนาะที่จะคอยแบบทำอะไรแล้วก็มีคนคอย สนับสนุนส่งเสริมดีแต่มันก็มีเป็นดาบสองคมนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่ามันมีเป็นดาบสองคมได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับไพ่เนี่ยเขาขึ้นมาในลักษณะของ3ดาบ5ไม้แห่งแมนนะครับมันหมายถึงว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเวลาขึ้นสุดก็จะมีคนคอยเหยียบเราตกลงมานะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติและสัจธรรมมากๆเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่สูงกว่าคนอื่นมันก็เหมือนตะปูอะที่งอกเงยขึ้นมาแล้วคนอื่นเหยียบตะปูอะมันก็ต้องเจ็บถูกไหมอันนี้เปรียบภาพให้เห็นนะครับว่าคุณก็จะต้องถูกตอกลงมานะถูกทุบลงมาเพื่อให้ คนอื่นเขาอาจจะไม่ค่อยแบบชอบเรานะครับหรือว่าเราอาจจะไปขัดขวางความรู้สึกของเขาหรือเราอาจจะเป็นคู่แข่งกับเขามันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความรู้สึกที่อึดอัดใจเพราะมีคนคิดทำอะไรไม่โอเคกับตัวเราสามดาบเกิดขึ้นคือความผิดหวังความรู้สึกความเสียใจนะครับมีประเด็นมีปัญหากับคนอื่นที่อาจจะดูเหมือนกับเขาไม่ชอบเรา แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีใครชอบเราหรอกถ้าเราอยู่สูงก็ต้องมีคนที่อยากจะทุบเราลงมามันเป็นเรื่องปกติคุณต้องรับมือนะครับกับสิ่งเหล่านี้แต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปเพราะยังไงคุณก็ได้นะครับในลักษณะคุณลักษณะของสิ่งที่ดีคือความเป็นโดดเป็นเด่นอยู่แล้วนะครับคุณก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแต่บางครั้งมันก็ดูมีเหมือน เขาเรียกไงนะเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงเราอะเนาะประมาณนั้นอะก็เข้าใจแต่เราก็ต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะต้องทำยังไงในเมื่อเราทำงานมันก็ต้อง เกี่ยวพันกับในเรื่องของการงานที่ดีถูกไหมมันก็ต้องมีการไต่เต้ามีการแบบขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติเพราะคุณจะได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นจากไพ่เดอะซันด้วยนะแปลว่าอะไรแปลว่าตัวคุณเองค่อนข้างเฉิดฉายเลยแหละค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความสำเร็จที่ดีมีในเรื่องของการสนับสนุนการส่งเสริมมี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเอ็นดูกับเราแล้วมีลูกน้องที่ดีด้วยนะครับคอยสนับสนุนส่งเสริมกับตัวเราดีด้วยมีเดอะซันคือแสงสว่างนำพาชีวิตกับการมีความหวังใหม่ๆกับความสำเร็จที่เขากำลังรอคุณอยู่ดังนั้นชาวตุลก็คือไปแบบเต็มรูปแบบเลยกับในเรื่องของการงานนะครับแต่ว่าก็ระมัดระวังเนาะกับในเรื่องของการมีศัตรูหรือมีคนอื่นที่ไม่ค่อยชอบเราไม่ชอบเราอันเนี้ยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปพยายามคิดตกผลึกให้มากตัดสินใจอะไรควรที่จะต้องใช้สมาธินิดนึงกับในเรื่องของการทำงานนะครับเพื่อเราจะได้แบบไปต่อกับในเรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราปรารถนาที่ดีนะครับแล้วก็อะไรที่ดูเหมือนกับมันมีความทุกข์มันมีความยากมันมีความลำบากมีไพ่ The Temperance Temperance หมายถึงการ balance สมดุลหรือว่าการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางให้ดีที่สุดโดยการที่เราต้องมีสติกับการนึกคิดแล้วก็สมดุลไปแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับความสำเร็จเข้าข้างคุณแล้วนะความมั่นคงเข้าข้างคุณแล้วนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนารีอุปถัมภ์ก็เข้าข้างคุณแล้วนะก็ถือว่าโอเคนะมีหลายๆอย่างที่ดูมักจะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จแล้วอะไรที่เราคิดแล้วทำแล้ววางแผนดีแล้วนะครับนะ The Hermit เนี่ยหมายถึงการใช้สติกับการคิดในการที่จะต้องแบบทำอะไรแล้ววางแผนก่อนแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีและการเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้องไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคในช่วงนี้เป็นจังหวะดีๆสำหรับตัวคุณแล้วก็อย่าลืมปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้สถานการณ์สิ่งต่างๆนั้นหมุนวนไปต่อนะครับอะไรที่เครียดอะไรที่กังวลอะไรที่เคยกดดันอยู่อะไรที่เคยมีประเด็นและปัญหาอะไรที่เคยมีความเสียใจอยู่ในอดีตละทิ้งมันไปให้หมดเริ่มต้นใหม่นะครับ The Sun มันคือแสงสว่างมันคือการเริ่มต้นแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆไตร่ตรองพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรแบบนี้เราก็จะได้ ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบรับมามากขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินสภาวะการเงินขึ้นใบเดียวแถมยังเป็นไพ่5เหรียญอีกต่างหากนะครับแสดงว่าการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ย จริงๆแล้วอะตามดวง horasat ถือว่าดีนะแต่ไพ่ทำไมขึ้นมา5เหรียญก็ไม่รู้นะครับเพราะ5เหรียญคือแย่ที่สุดในไพ่การเงินเลยนะคือตกระกำลำบากอยู่นะประมาณนั้นแสดงว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะมีในเรื่องของเงินชนเดือนได้นะครับหรือว่าตึงมือขาดมือได้ในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ายังไงชาวราศีตุลลัคนาตุลยังสามารถหมุนเงินได้ค่อนข้างโอเคนะถ้าผมดูตามสถิติของดวงดาวนะครับตอนนี้ชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยมีดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับโคจรเข้าสู่เรือนการเงินโอเคแหละ ดาวพุธเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครับวินาศแปลว่ารายจ่ายอย่างกระทันหันเนาะแต่ว่าดาวการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะเป็นตำแหน่งนิจก็จริงนะมันแปลว่าอาจจะดูขาดสภาพคล่องในบางครั้งแต่มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะอยู่ที่10ของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งกลางฟ้าผมว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยอะเท่าที่ดูนะครับแต่ว่าดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการเงินของคุณยังถือว่าดีแต่ไพ่อาจจะแนะนำว่าระมัดระวังเรื่องรายจ่ายอันนี้อาจจะตรงอยู่เพราะมีภพวินาศเนี่ยโคจรเข้ามาสู่ในเรือนการเงินวินาศแปลว่าพังทลายสูญเสียแปลว่ากระทันหันเกิดขึ้นเวลาเข้าเรือนการเงินบางทีมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องจับจ่ายใช้สอยโดยที่เราอาจจะไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวจึงทำให้อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามามากผิดปกติอันนี้ต่างหากละมั้งที่ไพ่อยากจะบอกแต่ว่าในเรื่องการเงินเขาไม่ได้บอกแบบตรงๆแต่ผมเชื่อว่าการเงินค่อนข้างหมุนได้ดีแล้วก็โอเคในระดับที่ผมคิดเลยว่ามันต้อง 7-8 เต็ม 10 แน่ๆนะครับการเงินไม่ได้ขี้เหร่หรอกนะประมาณนั้นเลยนะครับดังนั้นชาวตุลก็ค่อนข้างสบายใจได้นะครับว่าการเงินค่อนข้างดีแต่ว่าอันนี้ไประมัดระวังเรื่องรายจ่ายดีกว่าประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องการงานก็ถือว่าเด่นดีด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าพอไปได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องคนกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะอันนี้ต้องไป balance สมดุลเอานะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับไม่ใช่ดวงเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้นแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ